สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สิพา มาเบิ่งบ่อกบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับกบนี่ก็ เราก็เลี้ยงไว้ ได้ปีกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ กบปีกว่าค่ะ เอามาลงอยู่300 โตเนาะค่ะเนาะ โตละบาท <coughs> เราเลี้ยงตั้งแต่ยังน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับกบ มันหันบ่ค่อยเห็นเนาะ ค่ะ นี่ สำหรับกบ โตก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด กบ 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 มันจะอยู่ใน ป่า ผักตบบักหลายหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเห็นบ่คะ โตมันจะอยู่ในป่าผักตบ พอเราหว่านหัวอาหารลงไปก็เพิ่นก็สิขึ้นมากินเนาะค่ะเนาะ ตอดอยู่ยุบยับยุบยับอยู่ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นน่ะ เห็นตาเพิ่นบ่คะ ค่ะน่ะ สำหรับกบค่ะ เต็มอยู่ในบ่อผักตบ เพิ่นกำลังขึ้น กำลังโคมกันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิจับไปผสมพันธุ์อยู่ แต่ว่าเราก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ ช่วงนี้ล่ะค่ะที่เพิ่นผสมพันธุ์น่ะ สำหรับกบนะคะ เพิ่นก็จะอยู่ในบ่อผักตบนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เท่าไหร่ 300 ตัว เอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวละบาท ซื้อมาตัวละบาท กำลังหัดฮ้องเด้ กำลังหัดฮ้อง ได้ยินบ่คะ ค่ะ เพิ่นกำลังหัดฮ้องเนาะ พุ้นอยู่ทางพุ้น อยู่ทางพุ้น กำลังหัดฮ้องกุบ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  เบิ่งหน้าเพิ่น กุบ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  เพิ่นก็จุ่มลงน้ำเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็จุ่มลงไปเลยค่ะ กบปีหนึ่ง แต่ว่ามันก็โตก็บ่ค่อยใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นกำลังโคมกันนะ เพิ่นโคมกันเด้อค่ะเนาะ โคมกันเป็นคู่เป็นคู่อยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือกบ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ